ไป
กูได้ของเล่นมาแล้ว
เฮ้ยพี่เอาอะไรมา เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องน่ารักจ้ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไม่หายไปแล้ว
เออวิ่งหายไปแล้ว
ไม่รู้อะ ทำไมทางต้องไปทางยาด้วยวะ
นั่นเด็
แมว
ว่าไงว่าไง
ตรงนี้โกดัง
เอ้ยมี
โอ้ยตัวดูดหัว
เสียงอะไรอ่ะ ฮะฮะ
ไอตัวจุ๊บจุ๊บนะไอตัวจุ๊บจุ๊บที่มันจะ
ตัวที่มันตัวดูดอะเออ
อ๋อโอ้นั่นไงนั่นไงงู
เทียบมาตรงนี้ตรงนี้มันมีโกดังใหญ่อะ
ไหนนะฮะไหนพาผมมา
เออทางนี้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 เดี๋ยวตรงนี้ปิดไว้ก่อนไอ้ริวไอ้ริวริว
นี่ นี่ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
เออได้ยินได้ยินได้ยิน เอาอยู่ไหนกันอ่ะ อ๋อนู่นปะ เฮ้ยแมงมุมนี่ทุกคน ว้าย ทุกคนครับ อย่าทิ้งกูพวกมึงอยู่ไหนกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนกันอะ
อยู่ตรงห้องบังเกอร์อะ
บังเกอร์ไหนวะคือ
พี่มาพี่จะไม่มาเหรอ
กูไม่อันนี้กูแมว
เชี่ยกูตัวจะโดนจุ๊บจุ๊บไล่จูบมันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ไปไงล่ะเนี่ยทีนี้ ได้นี้พอดี ออกมาได้เลยเว้ยเดี๋ยวเอานี้ไปขึ้นรถก่อนโอ้ my god ฉันมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย ทำไมเหลือสองคนวะนะ
โอเคไหมรอดใช่ไหม
ใช่กูยังรอดอยู่พี่เดียมองแล้วเหรอ
กลัวของตาหน้าพี่เดียมาแล้วกลัวของตาหน้าพี่เดียมาให้พี่เดียแล้ว
พี่เดียเป็นไรอ่ะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พี่เดียมันเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
มันตีไม่ตาย
โฟโต้อีกแล้วเหรอ
เออฝนตก ไป
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยโดนดูด
อะไรอ่ะ
อย่างแรก
อ๋อมึงตรงนี้ตรงเนี้ยโคลนดูด
อะไร อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นวะ
พี่เดียพี่เดียโดนโคลนดูด
อ้าวพี่
<laughs> ไปซะแล้ว
อ้าวพี่เดียตายแล้วเหรอ
เออพี่เดียตายแล้ว
กูว่าอยู่ที่เสียงเหมือนเสียงดำน้ำ
ถ้าเอากุญแจมาเราขึ้นเข้าทางออกได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวใครสั่งของ
อ๋อเออกูกดซื้อไอ้นี่มา
เฮ้ยดูดดูดดูดอุ้ยระวังระวังตรงนี้ดูด
<laughs>
แล้วมึงสั่งอะไรมาทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
สั่งไฟฉายมา
ไม่เห็นมีนะ
ไม่มีเหรอ
เออเนี่ยมึงมาดูดิ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยดูดดูดเฮ้ยสแกนแล้วไม่มีจริงมึงไอริว ริ้ว แม่งโดนโคลนดูดไปด้วยอีกคนแล้วแน่เลยเนี่ยริ้วเพื่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อนึกว่ามึงโดนดูดไปแล้ว
กูเจอวอลยาวอ่ะกูเจอวอลยาวอ่ะ
มันคิดว่ากูโดนดูดเหรอ ไหน
ไหนไหน
งั้นเอาของจากโกดังแล้วไปดีกว่า
เออปะปะปะ เอ้ยฝั่งนู้นมี engine
มีห้องล็อกอยู่อะถือกุญแจปะ
ใช่ใช่ใช่ถือกุญแจถือกุญแจ
มี
เอา เอา เออ โอตันไอ้สัตว์ โอ้แล้วกุญแจ
มาทำไม
กุญแจโอ้โหเสียเลย
มาไอ้ มีอยู่ดอกนึงมีอยู่ดอกนึง
โอเคโอเคโอเค แต่มอนไม่ค่อยมีเนาะ
อย่าพูดมากเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็มา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮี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 ย
โอ้ย เอ้าทำไมลากปัญหากูเอ้า
อยู่ไหนอ่ะ
พวกมึงลากมาหากูไอ้ลิ้ว
มาได้แล้ว
เดี๋ยวกูไปทางออกนะ
เออกูรอไลฟ์แมวอยู่
ไประวังโคลนดูดนะ ดูพื้นดีๆอ่ะ เอาเอาเอา
ร้อย
เอา
พอแล้ว
เอา
แล้วคนนั้นมันหยิบ ดำไปต่อหน้ากูเลย ก็เราไปทำเหี้ยเนี่ย
เครื่องยนต์ไอ้เหี้ยเครื่องยนต์แพงด้วยอ้าวกดไปแล้วเหรอ
ไปตั้งไกลไม่ค่อยมีของเลยนะ
เออ
ว่าไง
แย่
โดนดูด
ว่าไงสวอมติง
แย่ แย่กูไม่เอาแล้วนะคือของกูไม่เอาแล้วนะไอ้สัตว์เลย
สวัสดีครับพี่ กูบอกอยู่ให้เดินระวังระวัง
เฮ้ยรอบนี้อากาศแจ่มใสจัด
เออเดี๋ยวต้องอ่านอันเนี้ย Thick Haze อ๋อไม่มีอะไรแค่แบบหมอกหนาเฉย
ตรงนี้เลย
<laughs> ผมได้ยินเสียงพี่อยู่ เสียงแบบโคตรเพนอะ
เออได้ยินเสียงเหมือนคนจมน้ำอ่ะ
<laughs>
แม่งโคตรเลียวเลย
เฮ้ยเจอห้องเหมือนห้อง generator generator ไอ้แมว
เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเจอไวจังเลยอ่ะ พี่ดึงแล้วไปเลยปะ ไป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 วิ่งวิ่ง
วิ่งดิ เอาไปใส่ก่อนเอาไปใส่ก่อนเอาไปใส่ก่อน
ไปเลยไปเลย
แล้วอะไรน่ะเครื่องเฮียอะไรที่มือ
<laughs> ผมอยากรู้เหมือนกัน <laughs> มันถืออะไรมาวะเนี่ย มาพี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคพี่โหพอไม่มี generator คือแบบ80เลยเหรอ
ทางขวาตรง โอ้แค่80เอง
อ๋อ
น้อยไปเปล่า
ใช่โคตรโอ้พี่โค้กโค้กโค้ก
นี่
ไปแล้วพี่เจอกัน
เจอกันเจอกัน
พี่เดียอยู่ข้างล่างนะมึง
ข้างล่างไหนอ่ะ
เออซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วลงไปข้างล่าง
แมลงวิ่ง
อ้าวหมดแล้วเหรอพี่
ได้ยินแมลงวิ่งตามมา
พอดึงสวิตช์ไฟแล้วมันดับหมดเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แกะ แล้ว
เฮ้ยมีห้องเปิดได้
โอ้โหเปิดพี่ไอ้ตัน
<laughs> อ๋อเจอ กุญแจพี่ อุ้ยแมงมุมจะ ใหญ่พี่ใหญ่แมงมุม
โดนมันมาเลยเหรอ
ใช่พี่โดนแล้วมันมาเลย เนี่ยใหญ่แมงมุมมาระวังนะพี่ เออกุญแจข้างหน้าพี่ อยู่ตรงใยแมงมุมเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัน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 
โอเคครับ
เฮ้ยไอ้บิวตายเหรอ
บิว ลิว
บิว
อยู่
โอเคโอเค
แต่บิวอะหาย
เนี่ยระวังซ้ายนี่ระวังซ้ายนี่
ออกว่ะไม่ได้เลยทำเหี้ยไม่ได้เลย
เฮ้ย
ไปไหนต่อบิว
มัน6 โมงแล้วเนี่ย
กลับไงกลับไง
กลับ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  แต่ตรงนี้มีโอเค
อาตาเซฟ
save หมดแล้วเนาะ ได้เท่าไหร่อ่ะ ทำไมมันขึ้น มันคือร้อย
เอาแล้วไงวะ
มันคือ100%เหรอ มองไม่เห็นเลขอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า
ออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อแล้วมา100%นะพี่
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเว้ยเร็วเว้ย
มึงอย่าใช้เงินหมดนะ ยังไม่หมดวันนะ
<laughs>